ไปน้องเดินผ่านไปเลยแล้ว ก็อยู่นานแค่ไหนเนี่ยมามีหมาแมวพร้อมเลย นะ เดี๋ยวน้องอยู่ก่อนแล้วอยู่นานแค่ไหน
ผมอยู่มาเดือนครึ่งแล้วครับ
อยู่ส่วนพี่ถามความรู้สึกน้องส่วนใหญ่อยากอยู่หรืออยากกลับคนไทยเนี่ย
น่าอยากกลับหมดครับ
ไม่ที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะที่ยังอยู่อ่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้มีตอนนี้คนไทยที่อยู่น้องเห็นมีถึงพันไหม
ไม่ถึงครับ
มีประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้
เหรอแล้วที่น้องตึกที่น้องอยู่ที่เขาเอาน้องออกมาเนี่ย ยังมีเหลืออยู่ใช่ไหม
ก็มีครับมีอยู่ประมาณ20-30 คนเขาไม่กลับ
เหรอแล้วทำไมพวกนั้นถึงไม่กลับอ่ะ เขาสมัครใจอยู่
ก็เขา ใช่ครับเขาสมัครใจอยู่
ใช่ไหม ให้จับอยู่ อีกบางส่วนนะ
គេថា
แต่
មានដីកាចាប់ខ្លួនទេ
เดี๋ยวจะส่งไปให้ทางนี้แล้วกันนะ
តែគេនឹងជូនតែគេនឹងជូន ចាប់ជូន
បើ មានដីកាគឺល្អ
ហ្នឹងហើយ
បាទគឺ
មាន
យើងអាច ធ្វើបានល្អ
อะไรได้
นะ
បាទ
คือเราเดี๋ยวจะทำเป็นหมายจับเป็น letter office ไปให้ชัดเจนนะ
ហ្នឹងហើយតែច្បាស់លឿតែជូនទៅ
បាទបាទបាទ
ครับนะ นะก็ขอบใจมากวิเจ็ดนะใจมากวิเจ็ดดูดิแล้วกลับเลยป่ะกลับนู่นกล
ត្រឡប់វិញ
ត្រឡប់ទៅវិញហើយ
เอาไปวันนี้เลยครับ
ับพนมเปญเลยใช่ไหม
បាទ
โอเค
ไปวันนี้เลยยงอยู่ต่างประเทศครับ
วิเจ็ด ได้ นะเดี๋ยวพี่ยงมาก็แวะไปเยี่ยมอีกทีหนึ่งนะ
គេថាយកមកចាំគិតទៅជួប ភាសា
អូខេ អូខេអូខេ
โอเควิเจ็ดขอบใจมากโชคดีครบเลยบอกว่าขอบ คืออย่างนี้นะครับ วันนี้ในสิ่งที่เราทำอยู่ที่ท่านผบ.ตร.ท่านรองลอยอิงคไพโรจน์นะครับในฐานะเป็น ผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรี ครอบครัว แล้วก็ภาคประมงนะในด้านการค้ามนุษย์นะครับ นะวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านผบ.ตร.เน้นย้ำสองด้านนะครับนะก็คือด้านการปราบปรามการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับให้เกิดความ หวาดกลัวต่อผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็ให้ผู้กระทำความผิดเขารู้สึกได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ เส้นทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญวันนี้เนี่ยการที่ท่านผบ.ตร.เดินทางไปประเทศกัมพูชานะครับนะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าคนไทยที่เดินทางไปทำงานอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะสุขสบายนะครับนะแล้ววันนี้เมื่อกลับมาประเทศไทยเนี่ยนะท่านผบ.ตร.ได้เน้นย้ำให้ดำเนินคดีทุกรายนะครับกรณีที่ไม่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้น ทุกคนนะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เมื่อเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะถ้าไม่ใช่เหยื่อการค้ามนุษย์นะครับเมื่อคัดแยกแล้วเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีความผิด2ฐานนะหนึ่ง หลบหนี ออกนอกประเทศโดยผิดกฎหมายนะโดยไม่ได้ออกทางช่องทางที่ถูกกฎหมายนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือความผิดตามพรบของกระทรวงแรงงานพรบกรมการจัดหางานนะการออกเดินทางไปทำงานในต่างแดนโดยที่ไม่แจ้งให้กรมแรงงานทราบนะเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับความผิด2ส่วนเนี่ย เป็นความผิดที่มีอัตราโทษปรับก็จริงนะแต่ถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับก็จะส่งฟ้องศาลทุกรายนะครับ ก็จะควบคุมในห้องขังและส่งฟ้องศาลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกรายนะครับผมต้องเรียกว่าดำเนินคดีหมดนะครับนะ เว้นแต่ว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์อีกส่วนหนึ่งนะครับที่กำลังจะทำซึ่งผมจะประชุมในวันนี้ก็คือมาตรการในการป้องกันนะที่ต้องเอาจริงเอาจังสักทีนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยที่อยู่ฝั่งนู้นเฉพาะปอยเปตเนี่ยวันนี้เหลือประมาณ 20-30 คนนะเท่าที่ฟังข้อมูลจากเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ยังมีคนไทยอีกบางส่วนที่เราออกหมายจับไว้อีก 43-47 ราย 43-44 รายนะครับซึ่งส่วนนี้เมื่อกี้ผมก็คุยกับ พันเอกวิเจตแล้วนะว่าก็เดี๋ยวจะขอความร่วมมือผ่านแดนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อให้จับกลุ่มคนไทยที่หลงเหลือเนี่ยกลับมาลงโทษในประเทศไทยให้หมด คนไทยกลุ่มนี้เป็นคนไทยที่ เป็นตัวหลักในการที่ร่วมกับคนจีนในการหลอกลวงคนไทยนะที่ทรัพย์สินต่างๆที่เสียหายหลายล้านบาทเป็นร้อยๆล้านนะครับ นะเพราะฉะนั้นมาตรการป้องกันนะครับที่จะประชุมในวันนี้แล้วต้องเอาจริงเอาจังก็คือว่าผู้กำกับแนวชายแดนทั้งหมดนะผู้พันหน่วยทหารนะครับ วันนี้เนี่ยซึ่งผมก็ประชุมมา 2-3 ครั้งแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้ผมจะลงไปดูบริเวณจุดเราจะเอาเด็กมาไล่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปว่าเด็กเนี่ยออกทางช่องทางไหนนะครับนะ นับจากวันนี้ไปนะครับนะหัวหน้าสถานีผู้กำกับแนวชายแดนนะครับนะ ถ้ายังพบอีกว่า มีคนไทยที่หลบหนีออกไปได้นะครับนะผมก็จะเอาผู้กำกับหัวหน้าสถานีเนี่ยมาพิจารณาลงโทษนะครับนะเพราะว่า ไม่ได้หมายว่าชายแดนยาวนะชายแดนยาวจริงแต่ช่องทางที่ออกประจำมีไม่กี่ช่องนะครับนะอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนของเด็กทั้งหมดนะครับจะมาไล่กลับย้อนหลังทั้งหมดถ้าพบว่ามีเจ้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเกี่ยวข้องเนี่ยจะไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะก็จะใช้มาตรการทั้งสองส่วนคือการปราบปรามแล้วก็การป้องกันนะครับ
รถที่เองลูกน้องจีนอยู่ในนี้
ได้เลย
จะมีจุดตรวจของทางฝั่งของกัมพูชา
อ๋อไม่อยู่
ครับแต่พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นทหารเป็นกำลังนะครับ
โอเค
เหมือน
เราเคยคุยกับเขาว่า
ใช่ครับประสานกันตลอด
เดี๋ยวพี่ที่